ขี้เกียจ
คลิป
เฮ้ยอยากเห็นคลิปธรรมดาไม่อยากเห็นคลิปช็อตว่ะ
คลิปนี้แม่งโคตรสั้นเลยอะ
เออเหี้ยคลิปธรรมดากูตัดต่อไม่ค่อยเป็น ไอช่องกันปะ
อืมเอาดิ
เออเซอร์วีกูนะ
กูขอสวีกลับ
เซอร์วีกู
เอาดิ
เดี๋ยวกูจอยตามมึงนะ
ไอโชคมีชื่อกูแต่มึงแต่มึงก็ไม่มีชื่อไอโชค
กีบ ไอ้กลับอะนะ
เออกูไม่มีชื่อไอ้กับ
โอ้ไอ้กับข้าวว่าไม่มี
แต่เขามีชื่อไอ้กับ
มี
ก็ ก็ตอนนั้นไอ้กับขอให้กูหนึ่งหนึ่งกลับมาแล้วกูแล้วกูต้องใช้เหอะ
เออเออตอนนั้นอ่ะเขาให้เองยืมโทรศัพท์แล้วก็หนึ่งหนึ่งกับมันแต่แม่เองมารับก่อนอ่ะ
แม่งจะชนะเร็ว
เออจะชนะอยู่แล้วแม่เองมารับมันนี่มันนี่แม่ไม่ให้ลูกชนะคนอื่นหรอกนะ
แสดงว่าไอ้เชดนี่เล่นหู
ไม่โหดตอนนั้นไอ้กับยังแกะ
มันเล่นพอประมาณ
ตอนนั้นไอ้กัดไม่ค่อยโหด
เออใช่ตอนนั้นไอ้กับยังไม่ค่อยโหด
ตอนปสี่ปะ
ตอนนี้เองมีกี่คิวแล้วอะโชค
หนึ่ง
ปสี่หรือปห้า
หนึ่งเอ ล
หนึ่งไม่เคยไม่เคยเล่นไม่เคยเล่น
ปสี่หรือปห้า
ปห้า
โอ้เอ็งก็ยังดีกว่าฉันฉันมีแค่ห้าคิวเองอย่าเล่นเซอร์วีเฮียกลับ
มันมีหนึ่งคิว
เออหนึ่งชิวหนึ่ง
อย่าเล่นเซอร์วีเฮียกลับ
เพราะมันจะเข้ามาเสือกใช่ไหม
ไม่
กี่โมงละ
มันมีโกโจ
โอ้มกี่โมงแล้ว
แล้วมันจะเป่ามึงเป็นขี้เลย
กี่โมงละ
ห้าโมงสิบสี่
จำ
ศูนย์
หน้าตามึงเป็นไงวะ
มึงไปไหนมา
หาแม่ดิยังหาไม่เจอเลย
ไม่เป็น
ไปแล้วตอนจะกลับเนี่ย
เซิร์ฟมึงเซิร์ฟไหนวะ
เฮ้ยระหว่างเล่นอ่ะถ่ายคลิปไปด้วยเลยนะ
เอ้ยขอโทรศัพท์โทรหาแม่หน่อยดิ
กูลืมบอกว่าวันนี้กูไม่ได้ซ้อมเพราะว่าแม่กูใกล้มารับละ
ไม่เอา
ว้าว
เออนั่นแหละ ขอขอโทรศัพท์โทรหาแม่หน่อยดิ
เฮ้ย เอ็งชื่ออะไรวะ
ลีโอนุ
ขอตามเลย ตาม
อันเนี้ย
ขอโทรศัพท์โทรหาแม่หน่อยดิ
เยอะเหลือเกิน sorry อันนี้ไอซี
กูไม่มีแชทแม่มึง
เออกูโทรเบอร์
ฮะมึงจะทำให้เน็ตกูหมดเหรอ
ค่ะ
โทรเบอร์
เอ้ย เอ้ยกูไม่มีตังค์เลยกูไม่มีตังค์อ่ะ เอ็มเอ็มเอ็มจะถ่ายจริงๆของกูโทรได้เด้อ
กูมีเองมีไหม
เฮ้ยไม่
แต่กูไม่โทร
อัดคลิปอยู่
เออขอโทษหน่อย
ต้อมเอ็งบอกเองจะ
เฮ้ยขอตังค์ระหว่างคลิปเลย
เออ
ทำยูทูบ
ไม่ต้องโทรรอ
อัดอัดอัดคลิปอยู่ไหมเนี่ย
มันก็เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้ว
เฮ้ยอัดคลิปอยู่เนี่ย
มันต้องทำอัดคลิปยังไงแล้วทำยูทูบยังไงให้ยูทูบให้ตังค์วะ
ป่านนี้แล้วแม่กูมารับหกโมงเอ้ยแม่กูมารับห้าโมงไอ้ไบร์ทแม่มา
ต้องทำอย่างไรก่อน
ผู้ติดตามเป็นแสน
นู่น
บทตังค์แม่แล้วเอาไปทำ
โอ้ไอ้สัตว์ กูยังไงกูรอกูหายอะไรก่อนเธอมึงเจอกู
กูให้ยายกู
เราเรากูเข้าก่อนหน้ากูยังอยู่หน้าโลอยู่เลย
ไบร์ทมีโทรศัพท์ปะ แล้วที่มึงถืออยู่อะ
ของยาย ของยายอยู่ของย่า
ยาย
อ๋อ
ไอตอมกำลังเริ่มทำคลิปอยู่
มันกำลังหาคลิปช็อตดีๆอยู่เลย
เนท กูอ่านไม่มี
เกย์
ช่อง YouTube อ่ะกูอ่านไม่ดังแต่กูมีช่อง TikTok แล้วมันดังอยู่ด้วย ใครถาม โอเคกูถ่ายมันลง TikTok
มันได้ตังค์ไหมล่ะกูเพจตังค์ไหมล่ะ
ถามมึงถ่ายกูกูประจานอ่ะ กูว่ามีช่อง TikTok นะไอ้เหี้ยกูกูถ่ายลงประจานแน่ไอ้เหี้ยว่าไอ้เหี้ยเนี่ยถ่ายคลิปกูโดยไม่ขออนุญาต
กูมีอยู่สุดอยู่จ้า
ไม่รู้หรอกว่าช่องกูชื่ออะไรอ่ะ
เออ
ไม่แต่กูจะลงประจานมึง
ระเบิดเว้ย
กูประจานมึงแน่ไอ้ไบร์ทถ้ามึงไม่เซ็นเซอร์หน้ากู
เซ็นเซอร์ได้เปล่าใบอะ
เอาหลักฐานให้กูด้วยว่ามึงเซ็นเซอร์หน้ากู
ทำที่อะไรอยู่
มันแอบถ่ายมันจะแอบถ่ายทุกคนไปลงคลิปโดยที่ไม่ได้ขอ
ปาน
อะไร
อนุญาต มันทำ
เฮ้ยเรารวมเอาโทรศัพท์มันมาทิ้งกันดีกว่า
เออ
ไอ้เจนะมา
ดมหน่อยดิ
จุ๊บทิ้ง
เทปเทปกาว
เอามันอีก
เฮ้ยเทปกาวดิเทปกาวดิ เดี๋ยวกูมาเด้อกูไปตัดกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หัวยากูจะประกาศเอกราช
เฮ้ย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 ระวังไอ้เสื้อกันหนาวเลยระวังไอ้เสื้อระวังไอ้ชุดนอนเด้อ มันต่อยไปต่อยมาจู่ๆก็มีแสงสีขาวขึ้นแล้วก็ปิ้ง ปุ๊บแล้วก็เต็มหลอดเลย ระวังด้วยเสื้อชุดนอนมันเต็มหลอดแล้วนะเว้ย
มันเต็มแล้วเหรอหนีสิครับรออะไร
มันเต็มแล้ว
ไปนั่งดู TikTok ดีกว่า
โอ๊ยมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
อาลีเช
เรียบร้อยเรียบร้อย
Say goodbye
พูดเลย
เอาเกม
สภาพของคนโดน
เฮ้ยมันออกเกมไม่ได้มันถ่ายคลิปอยู่
ออกกูก็โดน จะออกทำไมล่ะ
สภาพของคนโดนไซตามะ
มันมันแบบอันนั้นอะมีก้อนหินลอยขึ้นแล้วก็ไปอยู่กลางก้อนหินแล้วจู่ๆตัวก็กลายเป็นเศษด้วย มันไม่มีมันไม่มีแอนิเมชันด้วย
อ้าว อ้าว
นั่งดู TikTok ภาคหนึ่งเพราะขี้เกียจทำคลิปแล้ว
ฟรีครับคอ
เดี๋ยวให้มันเริ่มเปิดแล้ว
เอาไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงสนามหญ้า
วันนี้เราจะมาเที่ยวกันนะครับ ผมวันนี้
จับถังขยะเลย
วันนี้ผมจะไม่พูดคำหยาบนะครับ
แน่
โอ้ยคำหยาบมันเยอะๆ fucking shit
บอกอยู่ขอให้คำหยาบ
พอสักพักโดน
Oh my god fucking
เยอะ
พอสักพักตีมันไม่โดนไอ้เหี้ย
shit
คำหยาบเยอะๆคำหยาบเยอะๆเลย
โอ้ยเหี้ยสัตว์
ไอ้นี่เล
กูขี้เกียจทำแล้วกูมานั่ง
ขอให้คำหยาบเยอะๆ
fuck you fucking fucking shit
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยใช่เอาเสียงไว้
เย
อ้าว กูด่าไปซะยับเลย
้
ไอ้น้อง
ไอ้น้อง
ประจานแน่นอน
วัดจานเลยไอ้เหี้ยกูดีนะกูทำเสียงเบา
ถาม
ดีมาก
ไม่มันมันจะไม่ดูช่องเองแทนเว้ย
ไม่รู้หรอกว่าช่องฉันชื่อช่องอะไร
เดี๋ยวไอ้ช่องมันจะ
ชื่อช่องมันชื่อเอ็นครับชื่อช่องมันชื่อเอ็นครับ
ถ่ายคลิปแล้วประจาน มันจะประจานมันจะประจานกูไม่มีช่องหรอกนะ
เดี๋ยวมันก็มี
ไปแม่นมันต้องแม่นแบบนี้มันก็ไม่แม่นแล้วอ่ะ
อะไร
ประจานไม่ได้
ช่อง TikTok ไง
โอ้มึงไม่รู้ อ๋อมึงรู้นี่หว่า
นั่งดู TikTok อยู่
อุ้ยเจ็บเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด ตอนนี้เขาได้ต่อสู้กันอย่างเมามันนะครับ
แต่คลิปมันก็จะดูกระจอกหน่อยนะ
อ่า
เรียบร้อยดำปีคลิปนี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะ
จบเร็วจัง